สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ บักหลากะมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับผม นี่ ตอนนี้อยู่ที่นะครับผมข้าง บขสใหม่นะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับผม มื้อนี้นะครับผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องได้มาแสดงอยู่ข้าง บขสใหม่นะครับผมแลงนี้นะครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ข้าง บขสใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่ะ นี่นะครับผม เมื่อคืนนะครับ พากันมาจอดนอนอยู่นี่นะครับ ประมาณ อ่า ช่วงประมาณเช้าๆนี่ พี่ๆเขาก็นอน อีพ่อก็นอนนะครับผม อืม เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วเรามึงทางนี้ ไม่เห็น มึงข้างหลัง <laughs> พอนอนนะครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวครับผมเดินที่เฮาสิเล่นนะครับผมแลงนี้ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เราไปเบิ่งกัน นะครับ แล้วทีมงานเราก็มาฮอดหลายคันแล้วนะครับผมตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้อยู่ไกลกันแฮงครับพี่น้องครับอยู่แบบบักไกลเลยครับพู้นน่ะ อู้พี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะรถบัสรถ เครื่องเสียงรถ เวทีก็มาฮอดแล้วนะ เมื่อคืนเราก็ได้ไว้จอดนอนอยู่นี่ พี่น้องครับมื้อ เดือนก่อนนะครับ หมู่ผมก็มานะครับ มาหม้องนี้แหละ เดือนก่อนที่ว่าที่ว่าเขาเจ้ายกเลิกเนาะ ที่ว่าน้ำท่วม ตอนนั้นหมู่ผมจอดนอนอยู่จอดนอนอยู่เดินเดินนี่ นี่ จอดนอนอยู่หม้องนี้แหละ แล้วนี้ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาเขาประกาศว่า ที่นี่ยกเลิกนะครับเพิ่นว่า <sighs> ก็เลยได้ตีรถกลับไปหม้องหน้างานมื้อต่อไปนะครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีนะครับผมตอนนี้นะฮะ อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่บ่ นี่ครับ ว่างนี้อีแม่เพิ่นย่างมาหานะพุ่น เห็นบ่ ผู้ผู้ผู้เสื้อสีชมพูครับ เพิ่นว่าอั่น เงาะน้อยเพิ่นว่า มีหม้องอาบน้ำบ่ล่ะลูกเพิ่นว่า ผมก็เลยว่ามันมีบ่ครับแม่ก็เลยว่า คันบ่มีแม่แม่เพิ่นว่า อั่น ไปอาบเรือนแม่ก็ได้เพิ่นว่า แม่เพิ่นก็ใจดีครับผมมื้อนี้นะครับ นี่ก็บ่ซัวดอกคือสิได้ไปอาบเรือนเพิ่นแหละครับ <laughs> นี่ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ อ่าพี่น้องอย่าลืมนะครับผมเข้ากลุ่มปิดนะครับผมแลงนี้ คันพี่น้องมาบ่ได้ พี่น้องมา มาได้ก็มานะครับพี่น้องครับ อยู่ระยองนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ บอ ขอ สอใหม่เนี่ย บ่ไกลบ่ไกลนะครับผม ดึกไม้ไปก็ฮอดจั่งเพิ่นว่าล่ะ สุดยอดครับบรรยากาศ ที่หา หายากเดะครับบรรยากาศแบบนี้แบบ ที่แบบเช้าที่สดใสแล้วก็สดชื่นนะครับ <coughs> ข้างข้างนี้สิเป็นหอ หอพักนะครับ ข้างหอพัก อือ ทางนอกนี่ก็สิเป็นหนทาง หนทางใหญ่ครับ ดินตอนนี้ยังหล่มเลยครับตอนนี้ เพราะว่าเมื่อคืนแม่เพิ่นว่าฝนตกพู้น สุดยอด แล้วนอนตื่นขึ้นนะครับผม แม่ แม่เพิ่นบอกว่า มีร้านส้มตำไก่ย่างด้วยนะครับ อยู่ อยู่หม้องนี้ อยู่หม้องนี้ สุดยอดครับผมสุดยอด ทีมงานเราตอนนี้ก็คงสิพักผ่อนอยู่นะครับผม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมทีมงานอ่าทีมเพชรทีมแดนซ์นะครับผมอาจจะพักผ่อนอยู่ตอนนี้นะครับผมเพราะว่าณตอนนี้นะครับผมทีมบ่หลับบ่นอนนะครับคือสิบ่ทันนอนเลยนะครับอ่าแผนกเวทีนะครับพู้นพี่น้องเห็นบ่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่เขาเจ้ายืนเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวผมจะไปทางคุณนะครับคลิปที่สอง <laughs> ยอดครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้คือแบบเย็นเย็นหนาวๆจั่งใดผม มันแบบ แบบบ่ชินไหมครับผมว่าคือมันอยู่ใกล้ทะเลคือจั่งใด <laughs> เนาะพี่น้องว่าคือผมบ่นี่ทางนู้นก็สิเป็นสนามกีฬาครับพู้นสนามกีฬาอ้ออันนี้ก็สิเป็นหอพักใหม่บ่บุหอพักใหม่ยอดพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับผมที่เข้ามาให้นะครับผมกำลังใจในเช้านี้นะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมหน้างานมื้อนี้นะครับผมก็มาฮอดแล้วเด้อครับเด้อแต่ตอนนี้นะครับผมพ่อครับบ่ทันตื่นนะครับผมบ่ทันตื่นสงสัยตอนนี้แอร์กำลังแบบเย็นเย็นฉ่ำเลยครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนครับผมที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยๆต่อไปครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ